สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถกระบะตู้ทึบ พร้อมวิ่งงานสร้างงานสร้างอาชีพ ซึ่งคันนี้ปุ่นบอกได้เลยว่าราคาถูกสุดๆ ได้เป็นตัวตู้ทึบขนาดสองเมตรสิบมาแล้ว คันนี้พร้อมใช้ในงบราคาพิเศษเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังหารถไปวิ่งงาน ไม่ควรพลาดเลยสำหรับคันนี้ค่ะ คันนี้จะน่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถกระบะตอนเดียวพร้อมสร้างงานสร้างอาชีพ ใส่เป็นตัวตู้ทึบขนาดสองเมตรสิบมาให้แล้วเรียบร้อย วันนี้ปุ่นมาอยู่กับตัว Isuzu D-Max รุ่น สองจุด ห้า แอล รถปี สองพันสิบสอง เกียร์แมนนวลนั่นเองค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะ เขาได้ใช้เป็นตัวสีน้ำเงิน ซึ่งบอกได้เลยว่าหาบนท้องถนนน้อยมากๆนั่นเองค่ะ รถสวยพร้อมใช้งานที่สำคัญราคาวันนี้จัดมาให้แบบโปรโมชั่นจุกๆ จากราคาหน้าป้ายปกติเขาตั้งอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official at sign เค เอส หนึ่งสองสามสี่ มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษคันนี้เหลือเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถตอนเดียวไปใช้งานสักคันหนึ่ง ไม่ควรพลาดสำหรับ D-Max คันนี้เลย และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนค่ะ ด้านหน้าตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัวโฉม All New มาแล้วเรียบร้อย กระจังด้านหน้าได้เป็นตัวสีเทาเข้มแบบนี้รับกับตัวโลโก้ของตัว Isuzu กรอบโคมไฟด้านหน้าสภาพสวยไม่มีอาการแตกหรือว่าอาการร้าวอีกเช่นเดียวกันสำหรับตัวรถนะคะ เขาได้เป็นตัวสีน้ำเงิน ด้านล่างตัวกันชนไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าร่องรอยของการชนหนักมานั่นเองค่ะ สำหรับตัวด้านข้างตัวรถของคันนี้เขาได้เป็นตัวสีน้ำเงินที่สวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้ม และสำหรับตัวล้อของเขาได้ใช้เป็นตัวล้อกระทะสภาพดี ไม่มีอาการคดหรือว่าอาการด้วงสามารถใช้บรรทุกได้ค่ะ ซีรีส์ยางของคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัว สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า นั่นเอง และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งกันก่อนค่ะ สำหรับตัวซอกซับในฝั่งคนนั่งได้ใช้เป็นตัวซอกเดิมไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือว่าการพ่นสีการพ่นซอก และสำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คของเขานะคะ ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอเดิมๆมาจากโรงงาน และสำหรับตัวภายในของคันนี้ค่ะ เขาคุมโทนไปด้วยตัวสีดำ ภายในคอนโซลสภาพดีไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยเล็บสัตว์ และสำหรับตัวเครื่องเล่นได้ใช้เป็นตัวเครื่องเล่นที่ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงาน ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ได้ตามปกติ ตัวแอร์คันนี้ได้ใช้เป็นแอร์แบบปรับ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่าย แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน ตัวเกียร์ของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ manual ที่สภาพดีมากๆ แทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักเลย ตัวเบาะของคันนี้ค่ะ เขาได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสีเทาสภาพดี ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดซื้อไปสามารถใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆอีกด้วย มาค่ะ เดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆไปชมสำหรับตัวด้านหลังตัวรถ คันนี้เขามาพร้อมกับตัวตู้นะคะ ขนาดสองเมตรสิบ ติดตั้งมาให้มือหนึ่งป้ายแดงเลย บอกได้เลยว่าใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ ด้านท้ายของตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวด้านท้ายสภาพดี ไฟท้ายไม่มีอาการแตกหรือว่าอาการร้าวค่ะ สำหรับตัวภายในของตัวตู้ทึบ เดี๋ยวปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกัน เขาได้เป็นตัวไม้อัดแบบนี้ค่ะ ภายในกว้างมากๆ สามารถบรรทุกของได้เป็นร้อยๆบ้านกันเลยทีเดียว คันนี้นะคะสามารถนำไปสร้างงานสร้างอาชีพเป็นค่างวดส่งตัวเองได้เลย ตัวแม็กไลเนอร์ต่างๆ ก็ได้เป็นตัวแม็กไลเนอร์ที่ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาเลยค่ะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดจริงๆสำหรับตัวโครงสร้างตัวรถต่างๆนะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเขียนลงในสัญญาซื้อขายให้เลยค่ะ ซีลซ่อนด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับนะคะ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือว่าสาดสีมาทับ สำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนของคันนี้เดี๋ยวปุ่นพามาชมต่อพร้อมๆกัน ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คสภาพดีไม่มีร่องรอยของการต่อหรือว่าร่องรอยของการทำใหม่ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านข้าง และสำหรับตัวหัวน็อตด้านข้างประตูของเขาได้ใช้เป็นตัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยของการถอดหรือการเปลี่ยนบานประตูมา แผงด้านข้างตัวรถคันนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสองบานฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อก สำหรับตัวพวงมาลัยได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือ ตรงนี้สามารถใช้งานได้ต่ออีกยาวๆ เลขไมล์คันนี้เขาวิ่งไปที่ สองแสน กว่ากิโลเมตรนั่นเองค่ะ ตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพสวยใช้งานกันได้อีกยาวๆ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาออปชั่นครบพร้อมใช้งาน และเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆมาชมสำหรับตัวเครื่องยนต์ของคันนี้กันต่อว่าจะดีขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ได้ใช้เป็นตัวขนาด สองจุดห้า ลิตร เชื้อเพลิงดีเซลค่ะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ วี จี เอส Turbo นั่นเอง ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน โซ่ด้านข้างต่างๆ ตัวหัวน็อตสภาพดีรอยเม็ดอาร์คเดิมๆอีกด้วยค่ะ แผ่นเพจของ Isuzu ก็ยังอยู่เดิมครบสีแต้มเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการแกะหรือการย้ายเพจ คานด้านหน้าสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการตัดต่อ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนักค่ะ และสำหรับตัวฝากระโปรงของเขานะคะ ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน รอยเม็ดอาร์คสภาพดี สติกเกอร์ข้อมูลการบำรุงรักษา สติกเกอร์คำเตือนก็ยังอยู่ ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีมาทับ แผ่นกันความร้อนสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักค่ะ วันนี้นะคะ ปุ่นจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้สำหรับตัว D-Max เลย เหลือเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดี สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม และที่ร้านของเราไม่ได้มีแค่ตัว D-Max นะคะ ตัว Revo ราคาดีๆ ก็มีให้เลือกอีกมากมาย พี่ๆคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อหาปุ่นได้เลย ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าค่ะ และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ